เฮ้ยพี่เบิ้มขอขี่หลังหน่อยโอเคเอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการผจญภัยของไอ้ตัวจิ๋วใน part ที่ สิบสาม นะครับผมซึ่ง part นี้อาจจะเป็นอ่า part สุดท้ายของเราก็ได้นะครับผมผมว่าตอนนี้ถ้าพูดตรงๆก็คือ หมด content นะครับผมบอกเลยว่าเราทำอะไรไปซะเกือบจะหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมเพราะว่าเกมเขาก็ยังทำมาไม่จบเนาะแล้วก็รอดูอัปเดตต่อไปนะผมว่าเกมเขาจะทำอะไรเข้ามานะครับผม อาจจะห่างหายจากเกมนี้ไปอย่างยาวนานพอควรนะคุณผู้ชมผมบอกเลยแต่สำหรับ part นี้ผมจะพาอ่าคุณผู้ชมไปดูอะไรก่อนนะผมซึ่งมันคือสิ่งนี้นั่นเอง โอ้โห อะไรครับเนี่ยมันช่างโออาอลังการ มันคือความซนและความว่างของผมรวมๆกันนะผมเพราะว่าคือแบบว่าก็ไม่มีอะไรทำอ่ะนะเออก็เลยสร้างแบบเล่นๆนะครับผมก็กะจะมาเป็นแบบว่าดูทำเขาเรียกว่าอะไรที่โหนนะผมเพราะว่าเราจะได้เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนอย่างง่ายๆนะผมแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็คือสิ่งนี้คุณผู้ชม นี่ นาฬิกา มันมาอยู่บนนี้ได้ยังไง ไม่น่าเชื่อโอ้โหบอกเลยเกมนี้มันสุดจริงๆอ่ะผมบอกเลยแบบโคตรสุดอ่ะ คือแบบว่าถ้าเราไม่สร้างขึ้นมาผมก็ไม่รู้เลยนะว่ามันมีข้างบนนี้ด้วยแล้วใครจะไปรู้นะครับเพราะว่าบางทีแบบว่าบนหลังคานู้นหรือไม่ก็บนต้นไม้นี้อาจจะมีฟันทองก็ได้นะคุณผู้ชม ถ้าใครว่างๆก็ลองสร้างขึ้นไปดูหน่อยครับผมแล้วก็บอกผมด้วยนะว่ามันมีหรือเปล่าโดยที่ part นี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาตรงนี้เลย นี่เลยผมบอกเลยนะว่า หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับผม ซึ่งให้คุณผู้ชมมองหาสิ่งที่เรียกว่าใบไม้แห้งนะครับผมมันอยู่บริเวณนี้นะครับผม นี่รูปร่างแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมผมบอกเลยรูปร่างแบบนี้เลยแล้วก็ผมครับ ไฟมาว่ะบอกเลย ไฟแบบตัวตึงจัดนี่คุณผู้ชมเห็นรูดีไหม โอ้โหดูคบเพลิง คบเพลิงที่แบบว่าใช้ในน้ำก็ไม่ดับ แล้วแบบว่าสว่างจ้าผมบอกเลยมันสว่างจัดๆในรูนี้มีอะไรนะเหรอผมจะพาไปดู มันจะค่อนข้างแคบนะครับผมผมบอกเลย มันจะค่อนข้างแคบ อันนี้ก็จะมีเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็นนาฬิกาเว้ยแอบอยู่ นั่นปะเอ้าไม่ใช่ ผมเลยมาแล้วดิแต่ว่าสิ่งที่อยู่หน้าเรานั่นคือ ใบ clover สี่แฉก โอ้โห ตัดไม่ได้นะคุณผู้ชมผมบอกเลยแล้วก็ได้นี่นะครับผมสิ่งที่เรียกว่ากลายพันธุ์นะคุณผู้ชมปฏิวัติหญ้าแปลว่าอะไรเลยไม่รู้สิ่งที่เราพลาดไปตะกี้นั่นเหรอนั่นไง ทางออกมันก็ต้องเจอป่ะในเมื่อทางเข้าเราไม่เจอโอเคเรียบร้อยครับผมไม่มีอะไรละเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ย้อนกลับมาที่ต้นเบอร์รี่นะครับผมซึ่ง part ก่อนๆเราเคยไปแบบว่าสำรวจไปแล้วแหละเนาะแต่เราไปแค่ด้านบนไงเออเราไม่ได้มาด้านล่างแล้วผมแล้วก็จังหวะนี้มี มีแมงมุมลายตัวนั้นนอนหลับฝันหวานอยู่สองตัวว่ะคุณผู้ชมเห็นรูตรงนั้นไหมผมบอกเลยว่ารูนั้นมันน่าสำรวจมากจริงๆนะคุณผู้ชม คือถ้าได้ของตอนนี้มันก็อาจจะไม่ว้าวแหละเพราะว่าของมันก็ไม่ค่อยเออของมันก็ไม่ได้จะจำเป็นอะไรขนาดนั้นอย่าตื่นนะบอกเลย อย่าตื่นนะโอเคนี่เราเข้ามาในรูนี้เราจะพบกับโอ้โห สิ่งที่เรียกว่าหัวมด แบบว่ามันเต็มไปหมดเลยวะใครมันล่ามดไว้แถวนี้วะแล้วก็ตรงนี้นะผมเราจะเจอกับ กระดาษที่เป็นสูตรรูปสลักมดแล้วก็กระบองมดนะครับผมตรงนี้ก็จะมีแคมป์เล็กๆน้อยๆแล้วเป็นแคมป์ที่แบบ แห้งแล้วด้วยนานน่าดูเลยแล้วตรงนั้นก็จะมีโอ้โหมิกซ์อาร์นะผมเราเปิดเลยปะล่ะตรงเนี้ยเออ ลองเปิดเลยปะล่ะแบบไม่ต้องทรงไม่ต้องสร้างอะไรกันทั้งนั้นแหละเราตัวตัวเองแท้งไง เออคิดว่าไง เจ๋งอะคิดว่าเจ๋งอะถ้าผมไม่ถือไฟมันจะมืดไปปะผมถือไฟก็ได้อะโอเค เราก็แบบ เปิดเลยไงโอเคมาเด มาเลยน้อง มาเด มาเดไหนไหนไม่เห็นมีสักตัวเลย มาเดหุ้ย เป็นในตัวนี้เหรอ มาเหอะมาเหอะบล็อกทันนะบอกเลยมาดิมาดิมาดิเออเฮ้ยอย่าทุบนะอย่าทุบนะมาดิมาดิเออของเราแรงของเราแรงของเราแรงตีไม่กี่ทีมันก็ร่วงแล้วเนี่ยเป็นไง ดูดูไม่มีแล้วแมงมุมไม่มาเหรอ อุตส่าห์หวังว่าจะเป็นแมงมุมเดินมาเนี่ยโอ้โห จังหวะนี้ชิวบอกเลย
Five minutes later.
โอ้โหโคตรเงียบ ทำไมมันเงียบจังอะ เราขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้จะเป็นไงวะ ขึ้นไปอยู่ได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยผมได้ยินเสียงคนเดินมา แมงมุมว่ะ แมงมุมว่ะโอ้ยแมงมุมว่ะแมงมุมว่ะแมงมุมว่ะมาเด้มาเด้มาเด้บล็อกทันนะบอกเลยเออก็มึนไปเด้ก็มึนไปเด้เฮ้ยตัวนี้มันอึดจังวะ อ๋อมันไม่ใช่คนละตัวแล้วทำไม เฮ้ยมันมีตัวตีป่ะไม่มีเนาะโอเคจังหวะนี้เหนื่อยวะจังหวะนี้เหนื่อยวะจังหวะจังหวะนี้เหนื่อยวะเออกระดิ้นไปเด้ โหเงียบเลยบอกเลยชิวเนี่ยชิวชิวชิว
Two thousand years later.
อ่ะรอต่อไป เฮ้ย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 ทำไมจู่ๆมาเยอะจังเฮ้ยจู่ๆมาเยอะจัง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีแรงไปน้องน้องน้องตีแรงไปน้องน้องน้องตีแรงไป อ่าโอ้โหมันตีแรงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้อะไรอ่ะ โอ้โห แป๊บเดียวพังแล้วอ่ะ เอาละแล้วก็เดินสำรวจต่อแล้วผมซึ่งที่พังไปก็ปล่อยมันพังไปนะครับผมเรายังเหลืออีกหลายที่นะครับผมซึ่งตรงนี้เราเจอกับถ่านว่ะ มันมีถ่านว่ะแล้วก็มีน้องแมงมุมว่ะน้องได้แต่ยืนมองอยู่ตรงนั้นนะ ที่จะเข้าไปดูแถวนั้นอุ้ย ขึ้นมัน โอ้โหน้องบอเข้า น้องบอเข้าติดกับแมงมุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มันขู่ ตัวนี้มันขู่ตัวนี้มันขู่ไอตัวนี้มันขู่ก็หวดไปเลยเด้ก็หวดไปเลยเด้น้องจริงๆกาหม้อข้าวโอ้โหคิดถึงจะจัด อยากตีกับน้องบ้างจังเลยให้ช่วยปะให้ช่วยปะ ให้ช่วยปะ ให้ช่วยปะปล่อยปล่อยให้น้องตีกันก่อนไหมเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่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 ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่พานไอ้หมอนี่พานตีคนกับคนอื่นแล้วพานไงเออมาเดี๋ยวเราก็ล้างเผ่าพันธุ์เอ้ยเฮ้ยน้องใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะเออเราช่วยเราช่วยน้องน้องพี่ช่วยน้องพี่ช่วยน้องพี่ช่วยแล้วนะน้องพี่ช่วยแล้วนะโอเค เป็นมิตรป่ะเป็นมิตรป่ะเป็นมิตรป่ะเฮ้ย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 เราบอกว่าเป็นมิตรไหมตีไงโอ้โหน้องมาเข้า ตีไงฟาดกันคนละทีสองทีโทษทีพี่มันแรงกว่าว่ะ ตรงนี้ก็เต็มไปด้วยซาก อะไรก็ไม่รู้นะผม อาจจะเป็นห้องแลบที่แบบว่าล่วงหล่นลงมา แล้วก็มีใยแมงมุมเต็มไปหมดเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีฟันไว้อยู่แถวๆเนี้ย มันอยู่แถวๆเหลี่ยมไว้คุณผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดนะบอกเลย มันต้องมีแล้วปะ มันต้องมีแล้วปะ อาจจะเป็นเหลี่ยมดูนว่ะผมว่านะนี่ไงโอ้โห ผมบอกแล้วมันอยู่ตรงเหลี่ยมคุณผู้ชมผมบอกแล้ว เนี่ย มันอยู่ตรงเหลี่ยมจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมเดินตามขอบมาเลยนะแล้วคุณผู้ชมก็จะเจอกับฟันน้ำนมนะครับผม ป่าได้เวลาไปยัวบอสแล้วว่ะบอกเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ มาอยู่หน้าทางเข้า ลานบอสแล้วนะครับผม เอาว่ะผมว่าเนี่ยจะเป็น บอสที่อาจจะถึกที่สุดนะครับผมใน Grounded นะครับผมในเกมเกมนี้ อาจจะดูน่ากลัวหรือเปล่าไม่เท่าไหร่บอกเลยชิวดูเนี่ยใครเดินเข้ามาก็ต้องรู้ป่าว่าเป็นลานบอสอะโอ้โหทำมาซะขนาดเนี้ยดูเด ไม่ว่าตัวอะไรนับตัวอะไรมันก็มาทำแบบห้อยตรงแหน่งตรงแหน่งเป็นคอลเลกชันนะครับผม ซึ่งที่อัญเชิญบอสจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่เราก็ต้องทำการใส่แซนด์วิชพิเศษแมงมุมบรูทมาเธอร์เข้าไปหนึ่งแป๊บเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ไงมันมาแล้วคุณผู้ชมมันมาละ มันห้อยลงมาแล้วจังหวะนี้ยังไงถ่ายรูปสินี่ไงโอ้โหขอแคปเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้าไม่ติดพิษว่า เฮ้ยน้อง น้องยังไงมาดิมาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาดิเฮ้ยเราต้องใช้อันนี้นี่เลยพี่เอามาเพื่อน้องคนเดียว ไอ้แย่ไอ้แย่โอ้โหอย่างแรงกูแรงมาก แรงมากผมบอกเลยแม่งโคตรแรงโอ้โหโอ้โหโอ้โห บอสจริงปะเนี่ย บอสจริงปะเนี่ย ถามจริง ผมอัพแค่เวลเดียวเองนะเอ้ยไม่ใช่ผมอัพแค่เวลห้านะผมดาบผมอะผมบอกเลยไอตัวเล็กอุ้ยอุ้ยมันกรีดว่ะ มันกรีดร้องว่ะน้องเขากรีดร้องว่ะน้องเขากรีดร้องว่ะโอ้โหเราเราก็หวดสู้ไปเลยไงเออเราหวดสู้ไปเลยเนี่ยเราไม่ต้องกันหลอกเดียวทรงละ อุ้ยอุ้ยน้องเขากระโดดว่ะแล้วไอตัวเตี้ยๆนี่มันแบบว่าโอ้โหตัวน้อยๆนี่มัน มันช่างเยอะแยะจริงๆเลย มาเดี๋ยวโอ้โหผมว่านะผมว่านะเอาเอาเอาตัวเล็กก่อนดีกว่ามั้งอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องกรีดร้องว่ะน้องกรีดร้องว่ะแล้วตัวเล็กแม่งอย่างเยอะโอ้โหตัวเล็กตัวเล็กโอ้ยเอ้ยเราจะแตกเราจะแตกเราจะแตกก็ปั๊มเลือดไปดิก็ปั๊มเลือดไปดิโอ้โหจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงเออดูเดือดหน่อยดูเดือดหน่อยเออเออดูเดือดหน่อยเออมาเด้มามาตัวเล็กมาไม่ต้องเรียกมาเพิ่มนะผมบอกเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหเรากันไม่ได้เลยว่ะ เอ้ยได้แล้วหนึ่งทีโอ้โหจำไว้นะคุณผู้ชมกันได้แล้วหนึ่งที <laughs> ตั้งแต่ตีมาเพิ่งกันได้หนึ่งที จังหวะนี้ไงโอ้ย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 ไอตัวเล็กมันตีว่ะไอตัวเล็กมันตีว่ะไอตัวใหญ่มันก็ตีว่ะโอ้โหจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ไงเอาตัวเล็กก่อนเอาตัวเล็กก่อนเอาตัวเล็กก่อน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 เอาตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อนเออเออปล่อยปล่อยให้เขาขู่กันไปจังหวะนี้ไงจังหวะนี้ไงเออเราก็แรงอยู่นะดาบเราอะดาบเราเวลห้านะคุณผู้ชมผมบอกเลยเหนื่อยไงจังหวะนี้เหนื่อยไงเหนื่อยไงปั๊มยาครับจังหวะนี้ปั๊มยาครับโอ้โหดื่มน้ำดึบดับดึบดับภาพอาจจะมืดไปนิดนึงนะคุณผู้ชมผมบอกเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันต้องถือสองมือนะผมแล้วมันกระโดดเรียกเรียกน้องออกมาอีกหรือเปล่าอย่านะ เอออย่านะเรามาหนึ่งหนึ่งกันหน่อยปะล่ะเขาแบบกระโดดมาหล่อเท่แล้วแล้วก็กันเอาที่ผายมันก็ว่าวเราก็ว่าวมาเดะมาเดะเออคิดว่าเจ๋งเหรอคิดว่าเป็นบอลแล้วเจ๋งเหรอฮะคิดเป็นบอลแล้วเจ๋งเหรอคิดว่าอุ้ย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 คิดเป็นบอลแล้วเจ๋งเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวน้อยมาตัวน้อยมา เหนื่อยว่ะเหนื่อยว่ะจังหวะเหนื่อยว่ะ จังหวะนี้อุ้ยมันกรีดร้องว่ะมันกรีดร้องว่ะแล้วไงแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะเออแล้วไงอ่ะ ไอตัวเล็กเหรอไอตัวไอตัวเล็กไอตัวใหญ่ไอตัวเล็กไอตัวใหญ่จังหวะนี้ไงจะตายไหมครับจังหวะนี้ไม่ตายครับฮิวเลือด จังหวะนี้ยังไงกระโดดมาโอ้ยไอหมอนี่ไอหมอนี่ไอหมอนี่เราจะเอาตัวเล็กก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคลิปจบไว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้บอกเลยบอกเลยบอกเลยไม่ใช่หรอกนะตัวเล็กมันแบบมันปั่นประสาทเราว่ะมันตอดพิษผมใหญ่เลยเนี่ยดูดิ นี่ไงก็บล็อกทันว่ะน้องโทษที มาเดเออ วันนี้ก็ฮิวเลือดไปฮิวเลือดไปเออเออโอ้โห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 ไม่เท่าไหร่ว่ะเกาะเราก็เอาเรื่องอยู่นะผมบอกเลยเกาะแบบอึดมากบอกเลยเฮ้ยเฮ้ยกันไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเออเอออีกทีนึงเมื่อไหร่ อีกทีนึงก็กันไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าคุกเข่าลงไปแล้วจังหวะนี้ยังไงกระโดดอีกแล้วอ่ะน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมอืมอืมมาดิตายนะบอกเลยตายนะตายนะบอกเลยตีไงโอ้โหกรีดร้องว่ะน้องเขากรีดร้องแต่วันนี้ถอยมาก่อนครับถอยมาก่อนครับ เลยรี stamina อุ๊ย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 แต่วันนี้ยังไงอยากจบแบบสวยๆวะนะมาดิหมัดอืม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 มาดิต่อยต่อยกันวะนะเออมาดิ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 จะต่อยตายตอนไหนเนี่ยถามจริง อาจจะต่อยไม่ตายว่ะผมว่าผมว่านะเฮ้ยถ้าเราต่อยตายเราจะเป็นแบบ คนแรกที่ต่อย มันต่อยไม่เข้ามันต่อยไม่เข้าโอเคหนึ่งทีปัก สองทีปักเรียบร้อยครับโอ้โห แตก ยีนของแม่ว่ะได้กลายพันธุ์ยีนของแม่มาว่ะ โอ้โห เอาละครับผมสำหรับเกมนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้า มันมีอัปเดตใหม่เราก็จะกลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับ part นี้ก็ตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วยทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บ มั่ว